โรงเรียนบ้านบางเลน บางเลนวิทยาคาร สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครปฐมเขตสอง ตั้งอยู่ที่ หกสิบห้า หมู่ แปด ตำบลบางเลน อำเภอบางเลน จังหวัดนครปฐม เป็นโรงเรียนขนาดกลาง จัดการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลสอง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก มีครูและบุคลากรทางการศึกษาทั้งหมด ยี่สิบห้า คน มีนักเรียนจำนวน สี่ร้อยเก้าสิบ คน บริหารงานโดย นางศิวิไลทีคำ ผู้อำนวยการ และนางสาวสุภาพรพิรมเมือง รองผู้อำนวยการ โรงเรียนบ้านบางเลน ก่อตั้งเมื่อพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบสอง มีเนื้อที่ทั้งหมด แปด ไร่ แปดสิบ ตารางวา มีอาคารเรียนทั้งหมด ห้า หลัง อาคารที่หนึ่ง อาคารเจริญสถาพร เป็นที่ตั้งของห้องสมุด แหล่งเรียนรู้ทางวิชาการ อาคารเรียนสอง เป็นที่ตั้งของศูนย์การเรียนรู้ปฐมวัย ห้องเรียนปฐมวัย ห้องเรียนประถมศึกษา และห้องเรียนอิเล็กทรอนิกส์ อาคารเรียนสาม เป็นที่ตั้งของห้องประชุม ห้องผู้บริหาร ห้องปฏิบัติการคอมพิวเตอร์ และห้องปฏิบัติการวิทยาศาสตร์ อาคารเรียนสี่ เป็นที่ตั้งของห้องเรียนประถมศึกษา และห้องเกียรติยศ อาคารเรียนห้า เป็นที่ตั้งของห้องเรียนประถมศึกษา และเป็นที่ประดิษฐานของพระพุทธรูปประจำโรงเรียน นอกจากนี้ยังมีอาคารสถานที่สนับสนุนอื่นๆ อาคารอเนกประสงค์ อาคารศูนย์ประสานงาน อาคารเรือนพยาบาล ห้องสุขา อ่างล้างมือ และโรงจอดรถ ปรับภูมิทัศน์ให้น่าอยู่ ควบคู่กับห้องเรียนที่น่าเรียนรู้ โรงเรียนบ้านบางเลน สถานศึกษามุ่งเน้นความรู้คู่คุณธรรม